อ่ะ
มันเห็น
มันเห็นหนังศีรษะขาวๆอะค่ะ
เราจะโรยให้ปิดหนังศีรษะให้
เราก็แบบบางเหรอ เราก็เลยแบบเป็นคนต้องถามก็เลยศึกษาณตอนนั้นเราก็คิดว่าอันเชื่อว่าอันน่าจะเกิดจากสารเคมีหรือ
ครับ
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะยังไม่ได้เห็นหน้ากัน
สวัสดีครับ
ยังไม่ได้เห็นคุณผู้ชมเลยเมื่อกี้ไปซดโฮกโคกเลยค่ะ
อีกรอบด้วย ครับ
มาม่าเรซินพีอร่อยมากใช่ใส่ข้าวเนี่ย
เออ สุดยอด
รส
ร่างกายดี แน่ มันก็ต้องดูดีหมดตั้งแต่หัวจรดเท้าภายในสู่ภายนอก
ต้องบอกเลย Havilah นะเป็นเพราะพี่อั๋นมันทำให้เราเนี่ยได้รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าพี่อั๋นใช้เราต้องใช้สิ
อืม
คือ
เออ
พี่อั๋นเป็น inspire ให้
ผมไม่เคยสนใจกับผลิตภัณฑ์เส้นผมมาก่อนเลยในชีวิตพูดตรงๆ
อืม
คือเรารู้สึกแค่ว่าอะไรก็ได้ที่ทำให้ผมสระแล้วสะอาดแล้วจบแค่นั้นเองแต่
อ่าฮะ
อืม
ไม่ถึงขั้นว่าใช้สบู่สระอันนั้นก็อาจจะ
สะอาด
ครับ
เกินไปเ
เออ
อ่า
พราะว่าโดยธรรมชาติเรารู้สึกว่าเราเป็นคนผมเยอะเราก็เลยไม่ได้สนใจไม่ได้เปิดใจที่จะรู้สึกว่าเราต้องตั้งใจเลือกแชมพูพิเศษอะไรเลยแต่อย่างใดจนกระทั่งคนที่ทำให้เรา
อืม อืม
รู้สึกว่าเอ๊ะ เรามีปัญหาเหรอคือช่างผมครับ
ครับ
อืม
สิ่งที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนคือขออนุญาตโรยผงคาร์บอนตรงหัวพี่อันด้านบนด้านหลังหน่อยได้ไหมคะ มันเป็นสิ่งใหม่อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อพอดีผมตรงนี้มันบาง
อ่าฮะ
แล้วมองจากข้างหลังอ่ะ
มันเห็น
มันเห็นหนังศีรษะขาวๆอะค่ะ
เราจะโรยให้ปิดหนังศีรษะให้
เราก็แบบบางเหรอเราก็เลยแบบเป็นคนต้องถามก็เลย
อืม
ครับ
ศึกษาณตอนนั้นเราก็คิดว่าอันเชื่อว่าอันน่าจะเกิดจากสารเคมีหรือเป็นคนที่ทำผมทุกวันแล้วแบบอยากทำ
อื ม
คุณบอกเองทำอะไรก็ได้
อะไรทำ ใช่เราก็เลยแบบโอเคถ้างั้นคงต้องกลับมาตั้งใจดูแล้วว่าเราจะทำยังไงกับมันดีซึ่งเราก็เริ่มสังเกตตัวเองมาก่อนหน้านี้นะฮะ
อืม ค่ะ
เวลาอาบน้ำเราจะเห็นผมของเราอยู่ที่ไอ้ท่อ
ท่อน้ำทิ้ง
ท่อ
ใน shower ที่ผ่านมาในชีวิตมั่นใจตลอดเลยว่าของเมีย เข้าใจป่ะ
แต่หารู้ไหมว่า
แต่สิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าแบบอ๋อสงสัยมันจะเป็นของเราจริงๆ
เออเรารู้ได้ไงไม่ใช่ของเมีย
คือคุณเมียไปอยู่พัทยา 3-4 วัน
เออ
แล้วมัน
แล้วเราอาบน้ำอยู่คนเดียว
เยอะขึ้นมาเรื่อยๆก็ฉันใช้ห้องนี้อยู่คนเดียวแปลว่าของ มาตลอดสิเนี่ย
เออ
ใจไหมเราถึงรู้ว่าอ๋อจริงๆเราร่วงนะซึ่งการที่ผมร่วงอ่ะมันไม่ได้เป็นสิ่งผิดปกตินะครับเพียงแต่ว่ามันต้องร่วงน้อยกว่าที่มันเกิดใหม่อ่ะ
อืม ค่ะค่ะ อ่า
ถ้าไม่งั้นแปลว่ามันน้อยลงทุกวันจริงไหม
ใช่ใช่
เออ
ณตอนนั้นก็คือโชคดีมากมันเป็นจังหวะที่เหมือนกับพระเจ้าจัดสรรธรรมะจัดสรรก็ได้นะครับผมไปทำรายการรายการหนึ่งแล้วก็ไปเจอกับ
เจ้าของผลิตภัณฑ์
เจ้าของผลิตภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์นี้เลย Havilah แต่ก่อนขึ้นเวทีก่อนจะถ่ายเนี่ยเราเจอกับผู้ใช้จริงซึ่งนั่งอยู่ข้างหลัง
อืม
จะเป็นคำถามที่เราทุกคนเจอกันประจำคือ ใช้จริงหรือเปล่า
ใช้เองจริงๆหรือเปล่า
ผมก็ถามเขาว่าใช้จริงหรือเปล่า
เออ
มีปัญหาอะไรเหรอ แต่ปรากฏว่า
เขาตอบว่าไง
เขาคือผู้ใช้จริงที่มีปัญหาจริงๆแล้วเขาเอารูปจริงๆของเขาให้ดู
อืม ในวันที่มีปัญหาให้ดู
และคือเราแบบเฮ้ยมันขนาดนี้เหรอแล้วเราคุยอยู่หลังเวที นั่นแปลว่ามันคือเรื่องจริงล้วนๆเข้าใจป่ะแปลว่าเขาใช้ฮาวิล่าแล้วมันดีขึ้นเราบังเอิญมีปัญหาอยู่ก็เลยแบบอ้าวงั้นอยากจะใช้ด้วยแล้วล่ะ
อยากจะลองบ้างเลย
แล้วก็เหมือนอย่างที่อันบอกไงว่าธรรมะจัดสรรพระเจ้าจัดสรรในช่วงที่เรากำลังต้องหาพอดีเราก็รู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกเราสบายใจมากคือเราเกือบจะไม่เคยเจอผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าสามารถดูแลเรื่องของผมหลุดร่วงตัวไหน
ค่ะ อืม
ครับ
ที่สามารถพูดได้ว่าเป็น fresh herbal หรือว่าเป็นสมุนไพรสด
อันนี้เป็นแบรนด์แรกที่เราได้ยิน
ครับ
คือเขาใส่สารสกัดจากมะกรูดบอระเพ็ด
ครับ
อืม
นะครับ
ชุมเห็ดใหญ่
ชุมเห็ดใหญ่ใบส้มปล่อยแล้วก็อัญชันผมคิดว่าน่าจะพูดได้ว่าเป็นภูมิปัญญาไทยด้วยซ้ำอันนี้
ใบส้มปล่อยแล้วก็อัญชัน อืมอืม
แต่ว่าเขาผ่านกระบวนการออกมาให้เราสามารถใช้ได้แบบที่ปลอดภัยทันสมัยแล้วก็สะดวกสบายกัน
ครับ
พอหลังจากที่พี่อั๋นใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
คือหลังจากที่เราใช้ปุ๊บเนี่ยอย่างแรกเรารู้สึกถึงความแตกต่างเลยว่ามันให้ความรู้สึกสะอาดแบบที่เราไม่เคยรู้สึกมาก่อน
ค่ะ ใช่
ครับ
ใช่
แล้วคือใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะโคนผมมันตั้งอ่ะ
มันไม่ฟีบ
ไม่ฟีบไม่ฟีบไม่รีบ
ซึ่งพอโคนผมมันตั้งมันทำให้ทันทีนะแค่ดูปุ๊บเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าผมมันเยอะขึ้นอยู่แล้ว
ใช
ซึ่งเป็นป่ระโยชน์มากสำหรับคนผมบางอยู่แล้วด้วยแต่มันไม่ใช่แค่ทำให้เราดูหลอกตาแต่ถ้าใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยมันแก้ปัญหาที่ต้นเหตุได้เลย
เออ อืม
แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยมันแห้งไปเขามีครีมนวดหน่อย
ผมสั้นผมก็ใส่อย่างเดียวแล้วก็ใช้แค่
แชม
ตัว
โทนิกได้เลย
ตัว tonic hair tonic เองก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราชอบมากๆพอเราฉีดลงไปบนหนังศีรษะมันจะเป็นเย็นๆนิดนึง
โทนิก
เย็นสบายมาก
แล้วมันเย็นเข้าใจป่ะมันเย็น
ชอบใช่ไหม อ่า
มันจะเย็น
เราสระผมเสร็จน่ะจะผมหมาดหรือผมแห้งก็ได้นะครับแล้วพอสระผมเสร็จแล้วอ่ะสัก2รอบแล้วกันอ่ะรอบแรกทำความสะอาดรอบ2ให้เขาได้ทำงานสักนิดหนึ่งนะครับ
อืมอืม อืม ค่ะ
หลังจากนั้นพอผมแห้งหรือผมหมาดเนี่ยก็ใช้โทนิกตัวนี้ฉีดตามเข้าไปจริงๆฉีดพรมให้ทั่วเลยแล้วนวดเบาๆ
ฉีดได้ คลึง
เพื่อให้มันได้ซึมลงไปหรือมันได้ทำงานส่วนตัวผมชอบฉีดตอนที่ผมแห้งแล้วอ่ะ
มันสดชื่น ค่ะ
แล้วฉีดมันเหมือนสปาหัวเลยมัน
เออ
มันจะเย็นเย็นใช่โจ๊กก็ชอบพวกเราก็
เย็นแล้วมันเบาแบบโอ้ happy
ครับ
ชอบ
โทรเบอร์นี้ครับ 02-821-5949 หรือว่า Line นะครับก็ @havilah สะกดตรงตัวเลย HAVILAH นะครับ Line @havilah หรือว่าจะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอก็ได้
คุณผู้ชมค่ะเปลี่ยนผมเสียให้เป็นผมสวยด้วยฮาวิล่าค่ะวันนี้ขอบคุณพี่อั๋นมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่อั๋นครับขอบคุณเจด้วยนะครับเวลาหมดครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมดูแลสุขภาพเส้นผมของตัวเองทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงด้วยนะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับกับรายการ
ขอบคุณค่ะ ครับผม พ่อบ้านงานเข้า
พ่อบ้านงานเข้
สวัสดีค
สวัส
า
รับสวัสดีครับ
ดีค่ะ